ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางความฝันแม่เขียวน้อย งวดที่ผ่านมานี่ก็มี เอฟ ซี ผู้ถืกสามตัวก็มีตีบ่แตกเนาะค่ะ ส่วนมากเลขเพิ่นมันสิไปอยู่อั่นความฝัน เอฟ ซี ตีเอาความฝัน ผู้ดวงดีเขาเจ้าก็ว่าถืกสามตัวก็มีอยู่ค่ะมื้อวานมื้อคืนนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่าฝันว่าเอาอาหารไปเกลี่ยแมวเพิ่นว่าก็เลยมีพ่อชายมาบอกเลขบอกเป็นตัว จะเป็นเลขตัวใดลองไปติดตามแม่เขียวน้อยได้เลยค่ะ
แม่เขียวน้อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้ามีผู้ใดมีโชคมีลาภนำหมอรวยบ่น้อจ้า
<laughs> อ่ะเลขอาจจะว่าเขาตัวให้ตรงๆเนาะแต่ก็ไปเขาในความฝันผู้ใดตีถึกเพิ่นก็ได้สาม
จ้า
ส่องไป
ตัวเนาะนะครับ ล่าสุดนี่ก็มี เอฟ ซี พี่นัทเนาะถือสามตัวน้ำคือเก่านะครับ
จ้า
เพิ่นก็ไปตีว่าอันกบเก้าปลาแปด
อือ ปลาแปด
จับเจ็ดเพิ่นว่าจังซี่นะ
จ้าป๊าด
หมารวยก็ได้เว้าในคลิปไปด้วยว่าเออให้พี่น้องมักตีกระเตียวเด้อเพราะว่าแหก็เป็นหก
จ้า
จับก็เจ็ดว่าซั่นน่ะ
แม่นอยู่
เออปลาก็แปดกบก็เก้านั่นล่ะก็เลยว่าจังซี่
นั่นล่ะอั่นมามาจำเอาคำเว้าแม่เขียวน้อยมาจำเอาคำเว้าหมอรวยว่า
อืม
แหก็หกนี่ล่ะก็เลยเอาหกใส่หกปลาแปดกบเก้าเด้อก็เลยเอาหกแปดเก้าป๊าดบ่ซั้นก็แม่นได้สามตัวคือกัน
อืม ครับอืมเพราะว่ามันหลายเนาะ
ไฟส่องหลัง
จ้า
หมอรวยก็พยายามเฮ็ดให้มันน้อยลงซุมื้อมันก็เลยอาจจะบ่ได้ตีให้แต่ก็สิบอกเพิ่นเกินไป
นั่นล่ะ จ้า
แต่สังเกตแล้วเลขมันเขียวน้อยมักจะเป็นเลขที่ต้องได้ตีจักหน่อยเลขเพิ่นให้มาเป็นตัวมักบ่ค่อยเข้าเดี๋ยวนี้
แม่นอยู่จั่ง
มักจะอยู่เสี่ยงนำในฝันนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าผู้ตีถือมันก็ถือสามตัวจังซี่ล่ะให้เราบ่ปฏิเสธเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็พยายามอย่าปฏิเสธว่าเออว่าบ่แม่นดอกเพิ่นให้เป็นตัวมักบ่แม่นดอกบ่แม่นนะ
จ้า
เราต้องพยายามตีเอาเนาะนะครับก็ฟังดีๆฟังความฝันดีแล้วก็ตีช่วยกัน ตีช่วยกันแล้วคอมเมนต์เข้ามาเนาะ
จ้า
เอาก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่นัทเด้อนะครับ มาเป็นประธานกฐินให้อีกแล้วนะครับโอนมาอีกพันหนึ่งนะครับว่ารวมรวมต่อกฐินเฮานะครับ
จ้า จ้า
อืมก็พันหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้แม่เขียวน้อยห้าร้อยนะ
จ้า
ก็ให้แม่เก๋ห้าร้อยนะเพิ่นก็เอาเลขแม่เขียวไปเทียบกับเลขแม่เก๋ก็เข้าคือกันนะครับ ก็เลยว่าโอ้ยได้แม่เก๋ก็มีเขียวในหลวงเนาะกับอายุเพิ่นแปดสิบเก้า
จ้า
ก็มาตีที่ว่าของแม่เขียวน้อยเกี่ยวกับปลากบนั่นแหละก็เลยเข้ากันนะ
จ้า
ก็ให้แม่เก๋นำมาห้าร้อยคะแนนเนาะ
ค่ะ
จ้า
เออเพิ่นก็ว่าเอาค่าคู่มาเลยมาเลยตีแม่นนั่นว่าเอาไปสามร้อยนะให้แม่ตุ้ยใส่น้ำสองร้อยนะครับขอบคุณ
ค่ะ
จ้า
หลายๆเด้อนะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
จ้า
สำหรับคะแนนที่แบ่งปันคะแนนดีๆเฮาเนาะ
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
อืมขออนุโมทนาบุญนำ
เพิ่นก็แบ่งไปหมดซุคนเนาะเพิ่นก็
ให้เอ่อให้พี่นัทพาจูงหมู่ได้เฮ็ดกฐินให้ได้เนาะ
ครับ
<laughs> จูง
เอางวดนะงวดสิฮอดมื้อวันพุธนี่ก็ให้สามตัวแตกอีกเนาะ
ค่ะ
จ้า
นะครับ
ฝันก็ฝันได้แล้วล่ะเมื่อคืนนี้ก็บอกว่าอย่าอย่ามาอั่น
อืม
มาบอกเป็นโตโคโลนให้ลูกโลดเด้อปู่เอ้ยบอกเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ อั่น มื้อคืนนี่ บ่ต้องมา อั่น เสี่ยงมาหยังล่ะ บัดนี้ก็เลยฝันว่าเอาปลานั่นไปปลาทูไปเกลี่ยเข้าแมวน้อยตัวนั่นล่ะ แมวน้อยตัวที่คาบปลาทูมาให้ล่ะแมวสีส้ม
มันนี่ไปทั่วตัวเลยไปเกี่ยวไหม
ตัวหนึ่ง
ไอ้ตัวเดียว
ปลาทูตัวหนึ่งเอาไปเกลี่ยบัดนี้ อั่น ในความฝันหมอรวยกับแม่ตุ๋ยเลยขี่รถลงมาหาบัดนี้ ก็เลยถามว่า อั่น แม่เขียวน้อยฝันได้ไปว่าซั้น ก็เลยว่าฝันได้แล้วล่ะ อั่น ฝันว่ามีผู้ชายมาบอกว่า อั่น เลขตัวเก่าเด้อลูก เลขตัวเก่าแต่ว่าเป็นแปดหกสี่สี่ เอ้า เลขตัวเก่าจั่งใดคือเป็นแปดหกสี่สี่ ก็เลยมาคิดในใจก็เลยคิดว่า อั่น ตัวเก่านี่คือ อั่น คือ คือคิดว่ามัน มันเป็น อั่น หวยลาวที่ออกมื้อวานนี้เนาะ เป็น อั่น สามเจ็ดเก้าแปดนะก็เลยคิดว่าตัวเก่าตัวนี้ แต่ว่าเพิ่นเป็นหยังคือว่าจั่งซั้นว่าตัวเก่าเด้อลูก แปด แปดหกสี่สี่ ว่าตัวเก่าอยู่แฮ่งมาบอกแปดหกสี่สี่เรานั่นแหม
อืมตัวเก้าเป็นหกสี่
คือว่าจั่งซั้น แม่น
เพิ่นบอกว่าเลขหยังเบ่ย
เพิ่นเลย เอ้อ เพิ่นก็เลยว่าเลขใหญ่เด้อลูกเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นให้มาสี่ตัวเพิ่นว่าเลขใหญ่แปดหกสี่สี่เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
แต่ว่าเพิ่นแฮ่งให้มาสี่ตัวบัดนี้
เออแต่เก่าเลขสี่ตัวมันเขียนหน่อยมันเป็นแต่เลขลาวเนาะ
ก็นั่นแหล้วก็เลยคิด
อืม แปลกอยู่
เลยคิดว่าเลข เอ้า เลขสี่ตัวตัวเก่าจั่งใดน้อคือจั่ง ให้มาจั่งซี้
หรือตัวเก่าเพิ่นบอกว่าหั่นอันสองเก้าสี่บ่
ก็ คัน ก็นี่ล่ะรึแม่นตัวเก่า อั่น ที่ว่าสองเก้าสี่เพิ่นให้งวดมาว่างหั้นแต่ว่าก็เป็นเสียง ผู้ชายเอิ้นที่ว่า อั่น มาเอาปลาลูกตื่นเถอะแม่มาเอาปลามาเอาปลานั่นล่ะแม่เขียวน้อยก็เลย อั่น เอาปลาใส่ล่ะจำคำเพิ่นว่ามาเอาปลามาเอาปลาบัดนี้มันมันเลยได้ สองสี่เก้าเนาะแม่เขียวน้อยก็เลยเอาปลาแปดไปใส่หลังเก้าแล้วก็เอาปลาแปดมาใส่หน้าสองอะนะ ก็มันมันก็เลยได้ เลยผลพลอยได้อยู่สองตัว
อืมถือแปดเก้าเนาะ
จ้าเก้าแปด
อืม แค่นั้นก็อยู่วัดก็ถือเลยเนาะ
จ้างวดก่อนก็ดัน
ก็ได้อยู่เนาะส่วนนี้เพิ่นก็ไปตีคือกันเด้ไม่แค่น้อยเพิ่นฝันมันแม่นเพิ่นเสียงเอาเด้อนะครับเพิ่นเก่าความฝันเพิ่นเลยไปตีเอาเนาะ
ได้ จ้าแม่นสิ
อืม
สิ อั่น บางเทื่อก็จับเอาคำเว้าของหมอรวยที่เว้าย้ำดู๋ดู๋มาใส่
อืม
คือจั่งว่า อั่น ระวังแหหกเด้อครับแหหก ก็เลยเอาหกไปใส่นำอีกคู่หนึ่งนั่นล่ะ
อืม ครับ
ก็เลยเป็นหก แปดเก้า
เอา
หกเก้าแปดอันนี้มันก็เลย อั่น อีก อั่น สิซื้ออยู่สองชุดนะ ซื้อสองเก้าแปด เพราะว่า อั่น กบสองตัวเนาะ ก็เลยเอาสองใส่นั่นล่ะ
เอามาเป็นเลยเพราะว่ามัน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 เป็นฝันเก่าหลายเขาจะสิงง
จ้ะ
เนาะเฮามาเอาฝันใหม่เฮาพี่ละ
อืม
เนาะถึงแล้วก็ถือตัวก็สิขอกินกาแฟนำซั่นละ <laughs> เอา
<laughs>
เอาขอถามได้ไหมผมสงสัยหมอรวยขี่รถมากับมีตื่นขี่รถคันไหน
ขี่รถมอเตอร์ไซค์
มอไซค์ผมบ่
แม่นมอไซ้ค์
โอ
อั่น หมอรวยที่ขี่มานี่
เฮ้ยเฮ้ย
เลขทะเบียนอิหยัง
อืมไม่ทะเบียน
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนำกันไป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 
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งกันดู
เออเออเฮ้ย
ห่วยห่วยห่วย
ทะเบียนอิหยัง
เกือบบ่ได้ถามตัวละอืม
อือ นั่นล่ะขี่มอไซค์ล่ะลงมาว่าฝันได้ไปว่าซั้น
มันก็เลขตัวเดียวกันก็สิว่าน่ะไปขี้ลุกเลยบ่ก็ได้ เออผมขี้ลุกเลยไม่เขียวเลย เออ เออตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเลย
อ้าวจ้อย ถูกขาคันคอ
เออมาเบิ่งมาเบิ่ง อืม
อืมมันคือดับ
เห็นไหมไม่ตุ้ยเอาเบิ่งใส่แล้วกันเนี่ย
โทรศัพท์ไฟดับ
นี่
อ้ายที่มาอั่น
อืม
<laughs> ลืมถ่าย
อืมนะ
<laughs> ถ่ายแล้วแล้วแต่ว่าถือขึ้นมาแต่หันมัน
แต่เริ่มกดเลย
มันดับก็เลยไปกด
อืม
เอาไปต่อกัน
ต่อเนาะ
อืม
ก็
บัดนี้เลขทะเบียนรถหมอรวยมัน มันหั้นตรงกับเลขฝันได้บัดนี้
อืมที่แน่ๆคำว่าเก่าอาจจะ เลขที่ให้ไปแล้วเพราะเป็นคนหาปลาผู้เดียวที่ของเกี่ยวกับเขาหาปลาเด้
ค่ะ เพราะว่า
เสียงผู้เดียวกันเลยในฝันเนี่ย
แม่น เพราะว่า อั่น ตัวเก่านั่นอาจสิเป็นตัวเก่าที่ว่า
สองเก้าสี่ก็ได้
สองเก้าสี่ก็ได้ เพราะว่ามันมาเป็นปลากับกบแทนเนาะ
อืม
นั่นล่ะ ตัวเก่าอาจสิเป็นตัวนี้ก็ได้
ครับก็พิจารณาเนาะความฝันเนาะ
จ้ะ
เอาหมดแล้วก็เรียบเรียงไหมนะเพราะว่าเดี๋ยวมันถึงงงเพราะว่าเขาไม่เกี่ยวไปเกี่ยวกับปลาเก้าดูคนอืม
จ้ะ
เอฟซีสิงงเนาะนะครับ
ให้หมอรวยเว้าเอาบัดนี้
อ่ะ อ่ะ ก็คือไม่เขียวฝันเนาะในฝันเนี่ยฝันว่ายางเอาไปเกียร์ ให้อาหารแมวนะครับ
จ้ะ
เป็นปลาทูตัวหนึ่งเนาะบีไปเลย
บีป้อนพู้นล่ะเนาะ
เอาบีปอดเล่นวะ
เออก็บีป้อนเกียอยู่ หมอรวยเลยขี่มอไซค์
อืม
ลงมากับแม่ตุ๋ยเลยว่าฝันได้เลขไปครับว่าซั้น ก็เลยว่าได้แล้ว ในความฝันก็เลยตอบว่าได้แล้วนะ
ได้แล้วเนี่ยวางไหนว่าเพิ่นมาบอก
เออ ว่าเพิ่นมาบอก อั่น ว่าตัวเก่าเด้อลูก แปดหกสี่สี่ว่าซั้น แต่ว่าปากเพิ่นน่ะว่าตัวเก่า ว่าเลขที่เพิ่นออกมาบอกออกมาใหม่นั่นคือว่าเป็นแปดหกสี่สี่
เอาเป็นตัวเก่าดิ
จ้ะ
ตัวเก่าล่าสุดนี่ก็คือสองเก้าสี่เนาะที่เพิ่นให้มาเนาะ
แม่น จ้ะ
หรือสิเป็นเลขที่ออกไปแล้วก็เป็นไปได้คือกัน อ่ะพี่น้องก็ลองพิจารณาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเลขตัวนี้ไปเสี่ยงให้แปดหกสี่สี่แต่ในฝันเพิ่นบอกว่าเลขรัฐบาลไทย
จ้า
นะครับ
เพิ่นเลยว่ารัฐ รัฐบาลไทยเด้อเพิ่นว่า โอ้ เลขใหญ่เด้อเพิ่นว่า
โอ้เลขไงเนาะ
จ้า เพิ่นว่าเลขใหญ่
อืมเดี๋ยวไปเสี่ยงเบิ่งว่าให้เป็นเลข ใหญ่ หรือจังใดหรือสิเป็นเลข ลาวอืมก็วางชื่อเลยให้เป็นเลข ให้เป็นเลขลาวก็มีแนวใด
อ่า
ให้เป็นเลขไทยก็ย้ายฝัน
อ่า
ไปสั่นเนาะ
แม่นเนาะเป็นเลขไทยให้หยุด
บ่ต้องฝันเลย
ส่ำนั้นเลยจ้าบ่ต้องฝันเลย
อ่า แต่ว่าให้คือว่าสี่ตัวนี้เป็นเลขลาว ให้ฝันมีแนวใดเนาะ
แม่น
เราต้องคอยวิเคราะห์อีกทีหนึง
คันคันฝันว่ามีแนวใดสี่ตัวนี่ให้เข้าเป็นเลขลาวเนาะ
ครับผม
นั่นล่ะ
อ่าแต่ว่าสี่ตัวมันเป็นลาวเด้เนาะที่ผ่านมาตามเราเบิ่ง
เอา ตอนนี้มันเป็นสั่นไหม
นั่นแหล้วอือ
เนาะมันเป็นซั้นน่ะ
อืมนะครับ
บ่
มันสิเป็นหยังก็บ่รู้เนาะ
เอาก็ตามนี้เด้อนะครับ อืมเลขไม่เกี่ยวน้อยก็คือแปดหกสี่สี่เนาะ ล่าสุดนี่ก็แปดหกสี่สี่แปดสี่ หกสี่สองสี่นะครับ
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าเลขเก่าก็เลยระวังเรียงเลขเพิ่นให้งวดว่าหั่น เกี่ยวกับน้ำเนาะก็คือ หาปลาล่ะคือสองเก้าสี่เนาะ
จ้า
เพิ่นบอกมาเอาปลาล่ะพี่น้องก็ลองพิจารณาเอา เอ่ออาจจะเป็นเลขเก่าหรืออาจจะเป็น เลขเพิ่นมาบอกรัฐบาลไทยนี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าเลขสี่ตัวเพิ่นจะไปเสี่ยงให้มื้อแลงเนาะ อ่าต้องคอยติดตามกันต่ออีกมื้อเนาะนะครับ
ค่ะ
อืมเฮาก็พยายามเตียวความฝันไม่เขียวแหละมันมักเป็นที่นำความฝันไม่เขียวนี่แหละส่วนใหญ่เนาะ บางคนเพิ่นก็บ่ซื้อเด้เป็นตัวบ้างสิเพิ่นไปตีเอาเพิ่นก็ถือสามตัวซะ
เพิ่นตี ก็ถูก ผู้เพิ่นตีเป็นถูกสามตัวซุเที่ย
เออ อืมเฮาก็ตีช่วยกันตัวเพิ่นเอาผู้เดียวเลย อ่าเนาะ
เพิ่นเพิ่นก็เป็นคนมีดวงเนาะดวงดีคักอีหลีอืม
เออก็ดวงดีล่ะแต่ว่าเฮาก็ เห็นเห็นเพิ่นเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดได้กันตัว
อืม ถูกซุเที่ยแหม
ก็พยายามตีเอาตัวเนาะอืม
สามตัวพู้นแหล้ว
อาจจะเป็นปริศนาน้อยๆนะ หรืออาจจะเป็นคำว่าเก่าเพิ่นเป็นปริศนาหรือสิ ลักษณะการว่าหมอขี่รถมาพอในฝันนั่น
นั่นแหล้ว
เพิ่นว่าขี่รถมาเด้
อือ
ค่ะ
อ่านะครับ
ขี่มอไซค์ลงมาแล้ว
แม่นเดะเนาะ
ครับขี่มาลงมานะแล้วก็
มาฮ้องถามว่าได้ ได้เลขไปได้แล้วว่าซั้น
อ่ามันสิเกี่ยวกับแมวก็เป็นไปได้คือกันนะ อืมก็ลองพิจารณาตีใส่กันก่อนก็ก็ตีก่อนก็ได้แต่ค่อยเอาไปเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่เพิ่นเสี่ยงแล้วมันสิมักอยู่เลขเสี่ยงล่ะเราต้องค่อยไปตีอีกเทื่อหนึ่งวิเคราะห์อีกเทื่อหนึ่งเนาะเอาขอบคุณมีเขียวน้อยหลายที่แบ่งปันเด้อนะครับเดี๋ยวมันสิไปทำงานขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ